สวัสดีครับ อ่าผมในฐานะ ผู้ที่เคยติดยาเสพติดมาก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตของผม และ การที่ผมเลิกใช้ยามาได้ เชิญฟังกันครับ ครับ สเต็ปแรกครับ ก่อนที่ไปถึงยาครับ เรียนโรงเรียน เจอรุ่นพี่สูบบุหรี่ เลยอยากลองบ้าง เราเลยไปขอเขาลองครับ ไปไปมามาครับ เป็นอาทิตย์เป็นเดือน เริ่มถามพี่มากขึ้น ว่ามันมีอะไรมากกว่าบุหรี่ไหม นั่นแหละครับ เขาเลยจัดยามาให้ครับ ยาบ้าครับผม ตั้งแต่นั้นมาครับ ผมใช้แทบไม่เคยหยุดหย่อนเลยครับ ใช้มาตลอด ตั้งแต่อายุสิบสอง จนป่านนี้แล้วจะสามสิบแล้ว เพิ่งมาเลิกได้การเลิกยานะครับ ถ้าเกิดใน ประสบการณ์ของผมนะครับ มัน ไม่ต้องไปทำคอร์สหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างสุดท้ายเนี่ย มันอยู่ที่ใจครับ ผมเคยโดนสั่ง ศาลไปบำบัดสี่เดือน สุดท้ายออกมาปุ๊บ วิ่งเข้าหายาปั๊บเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ ในสี่เดือนนั้นที่คนที่ถูกจับไปเนี่ย คือขี้ยาล้วนๆครับ พอออกมาได้ปุ๊บได้นัดหมายกัน สุดท้ายชีวิตก็วนลูปครับ เป็นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิม ตังค์ที่ได้มาก็ไม่ได้เก็บ เอาแต่คิดว่าวันนี้ จะหาตังค์ ไปจ่ายยังไงดี จะ ขอเขาไหม จะ หาทางไหน ทางอื่นดีไหม ประมาณนี้ จากคนที่เคยร่าเริงสดใสกลายเป็น โรคซึมเศร้า เพราะว่าขาดยา เพราะยาเนี่ยยาบ้าอะไรพวกนี้ครับ มันจะไปเร่งหลั่งสารความสุขในสมอง ที่เรียกว่าโดปามีน คราวนี้ พอเราหยุดยามาปุ๊บเนี่ย สมองที่มันเคยหลั่งออกมาอย่างเช่นมันหลั่งมาร้อยเนี่ย มันเหลือหลั่งออกมาแค่สี่ถึงหก เราก็เลยรู้สึกว่า บางอย่างมันขาดหายไป แล้วในช่วงนั้นนะครับ ที่เราอยากยาจริงๆเนี่ย เราจะพบถึงจุดที่ดิ่งที่สุดเลยครับ คือการที่ไม่สนใครเลยในบ้าน คนรอบนอกคนรอบตัวคนข้างกาย ไม่เอาเราจะไม่เอาอะไรสักอย่าง ทะเลาะกันตลอด มีปากมีเสียง ชีวิตตื่นมา ก็ต้อง วิ่งหายาอีกแล้ว จน สุดท้ายแล้วอะครับ ในที่สุดมันต้อง เราจะรู้เองครับว่า เฮ้ย ชีวิตนี้เรามาถึงอายุเท่านี้ละ เราควรพอดีไหม สูบไปแล้วได้อะไร กลับคืนมา เอาเวลาคิดอยู่เวลาสูบเนี่ย ลองเอาไปหาดูครับ ช่วงเวลาที่เราเสียไปกับยาเนี่ย สมมตินะครับแลกกับเป็นการที่เราแบบไม่ติดยาและตั้งใจทำงาน ชีวิตมันคนละอย่างกันเลยนะครับ มันไม่เหมือนกัน คราวนี้หลายคนถามผมครับผมเลิกได้ยังไงครับไปบำบัดที่ไหนมาครับผมขอบอกแล้วไปบำบัดมาหลายที่มากครับสุดท้ายก็ มันก็มีบ้างครับคนบำบัดแล้วดี แต่ในส่วนของผมนะครับก็คือ สไตล์ของผมคือหักดิบเลยครับ พอครับไม่ยุ่งครับ ต่อให้มีคนเอามาวางไว้ข้างหน้าเนี่ยเป็นร้อยสองร้อยเมตรเนี่ย ผมก็ไม่แตะ เพราะใจมันไม่อยากเลยครับ จิตใต้สำนึกมันไม่อยาก เข้าไปวังวนเดิมละ ก็ มาเล่าเตือนให้น้องๆฟังครับ เผื่อ เราจะคิดได้เป็น เผื่อเราจะคิดได้ว่า อยากมีครอบครัวที่สงบสุขไหม อยากที่จะแบบว่าตื่นมาแล้ว ตำรวจมาเฝ้าหน้าบ้านไหม อันนี้ ผมตัดสินใจแทนคุณไม่ได้ครับ คุณต้องตัดสินใจเองครับ ผมได้แค่แนะนำแล้วผมได้แค่แชร์ประสบการณ์นี้ให้คุณ กับวงจรยานรกนี้ครับขอบคุณครับ